สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาทำความรู้จักกับตัวแปรที่เป็นการเก็บ นะครับข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับที่ภาษา DART นั้นมีเตรียมให้เราใช้งานนะครับซึ่งรูปแบบของ การประกาศตัวแปรนะครับที่จะใช้ในการเก็บ Integer ของภาษา DART ก็จะเป็นดังนี้ รูปแบบที่นะครับตัวภาษา DART นั้นมีให้เรานะครับสำหรับการกำหนดประเภทของตัวแปรนะครับที่เป็น Integer หรือว่าการเก็บข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับก็จะใช้คำสั่ง int นะครับ ซึ่ง int ตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลที่เป็น Integer หรือว่าเลขจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับใน รูปแบบของ Object นะครับที่เป็น 64 บิตนะครับตามด้วย ชื่อของตัวแปรนะครับในที่นี้ชื่อของตัวแปรก็คือ obj แล้วก็ตามด้วยการใช้เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็กำหนดสั่งด้วยเครื่องหมาย semicolon ซึ่งเราจะตรวจสอบด้วยการใช้การ print นะครับก็จะใช้ฟังก์ชันหรือว่าคำสั่ง print ของภาษา DART เพื่อที่จะ print ค่าใน ตัวแปร obj ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้นะครับเมื่อทำการรันตัวโปรแกรม ก็จะเป็นค่า 100 ถูกเก็บไว้ในตัวแปร obj นั่นเองนะครับ เราได้ทำความรู้จักกับการเก็บข้อมูลหรือว่าเก็บตัวแปรประเภทต่างๆของภาษา DART ซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับภาษาคอมพิวเตอร์ตัวอื่นนะครับก่อนที่เราจะนำภาษา DART ไปใช้ในการพัฒนานะครับ Mobile Application บนตัว Flutter สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ